คุณนิพนธ์ค่ะจากพิจิตรสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ถนอมพิธีกรครับ
ค่ะคุณนิพนธ์ถามเรื่องของพี่สาวเอาที่ดินไปค้ำประกันเหรอคะ
ใช่ครับพอดีพี่สาวเอาที่ดิน ไม่ใช่ครับพี่สาวไม่ใช่เอาที่ดินไปค้ำครับพี่สาวไปค้ำรถยนต์ให้คนข้างบ้านครับผม
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้บริษัทรถยนต์เขาฟ้อง
ปัญหาที่ตามมา
อ๋อ
ยึดทรัพย์คนค้ำนะแล้วยังไงต่อครับ
คือยึดทรัพย์คนยึดทรัพย์แล้วทีนี้ก็คือ ก็เอาทรัพย์นั้นนะเอาที่ดินที่พวกผมมีชื่อกัน4 คนนะครับขายทอดตลาดแล้วครับ
ครับ ขายได้หรือยัง
แล้วทีนี้ผมก็ให้ เมื่อเดือนครั้งที่หนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วครับผมก็ให้หลานผมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไปช้อนซื้อมานะครับ แล้วทีนี้
อืม
ก็มีบริษัทรถยนต์นี่แหละเอาส่งตัวแทนก็คือเหมือนกับมาสู้ราคาก็คือราคามันก็เลยสูงไปถึง360,000ครับ
อืม เราก็เลยซื้อไม่ได้อย่างนั้นเลยแพ้เขาใช่ไหม
ก็คือซื้อได้ครับก็คือซื้อได้มาที่360,000ครับแล้วทีนี้ปัญหาก็อยู่ที่ว่า บังคับคดีก็ให้ไปหาเงิน360,000มาจ่ายที่บังคับคดีแต่เงิน360,000เนี้ย บังคับคดีบอกว่าจะแบ่งเป็น4 ส่วนเพราะว่ามีชื่อพี่น้องกัน4 คนบริษัทรถยนต์ก็จะได้ไปแค่ส่วนเดียวแค่90,000นะครับ
อืมใช่ ใช่ถูกต้อง
แต่ปัญหาผมครอบครัวผมก็ไม่มีไม่รู้จะไปหาเงินก้อนนี้มาจากไหนทีนี้ที่แปลงนี้ก็ติดจำนองธกส.ครับ
จริงๆก็จ่าย จริงๆก็ จริงๆก็จ่ายแค่90,000เท่านั้นเองอ่ะใช่ไหมจ่ายรถยนต์อ่ะแค่90,000ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับบังคับ
ใช่เพราะมัน
อืม
คดีบอกว่าจริงๆ
ต้องกันส่วน
ค่ะ
จริงๆจ่ายแค่90,000แต่ก็คือเบื้องต้นต้องหาก้อน360,000มาก่อน ผมก็ไปหาธกส.ว่าจะขอ มาจ่าย360,000ก่อนได้ไหมเพิ่มไหมธกส.ก็บอกว่าไม่สามารถช่วยได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับพี่ถนอมครับ
อืม
ที่ดินกี่ไร่อ่ะ
ที่ดินประมาณ4 ไร่ครับ3 ไร่กับ8 งานครับผม
3 ไร่ 8 งาน
มีเหรอที่ดิน3 ไร่ 8 งานเนี่ย มัน4 ไร่ 2 งานเนี่ย
3 ไร่ 3 ไร่กับมันเกือบ4 ไร่ผมจำไม่ได้ครับ3 ไร่แต่เกือบ4 ไร่อะครับ
เออ3 ไร่ 8 งานเนี่ย8 งานนั้นน่ะมันเป็นไร่แล้วอ่ะ <laughs> เป็น2 ไร่อ่ะ
เพราะว่า4
3 ไร่
3 ไร่ก็
งานเท่ากับ1 ไร่
3 ไร่กับ
หก
อะเนาะอืม
3 งานกว่ามั้งครับผม
ห้า เออใช่ใช่ใช่ทำไหม
<laughs> ค่ะ
8 งานอ่ะ8 งานอ่ะ
8งานเท่ากับ2ไร่แล้วใช่ไหม
เออ8 งานก็2
เพราะว่า
ไร่นะ
1ไร่เท่ากับ4งานนะคะถ้าสมมติ 8งานก็เท่ากับ2ไร่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ อืมโอเค
<laughs> จ้ะ
เดี๋ยวชวนท่านผอ.วีรามาครับท่านผอ.วีราครับ
ท่านผอเข้ามาอีกรอบนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอม
มีอีกรายเลยนี่เยอะเหลือเกินนี่ชาวบ้าน
ค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมจะสั่งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิมพ์ธนบัตรมาแจกดีกว่าท่านนะลองดูท่าเนี่ยนะ
<laughs> แกนี่เนาะ
คุณ นิพนธ์เดี๋ยวนะ
ครับผม
ที่คุณประมาณ4 ไร่อ่ะ4 ไร่แล้วติดจำนองธกสเท่าไหร่
ติดจำนองธกส190,000ครับผม
190,000เนี่ยคุณอยู่กับหนี้กับธกสเยอะแล้วคุณจะไปเอาธกสเพิ่มมันก็ยากไง
อืม
หนี้มันสูงไง
ค่ะ
กับมูลค่าที่ดินมันน้อยนะครับ หนี้มันสูง
ครับ
คุณเป็นหนี้ธกสอยู่เท่าไหร่ตอนนี้190,000
190,000ครับผม
แล้วคุณก็ไปซื้อ เดี๋ยวนะคุณไปประมูลซื้อมาได้360,000ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
360,000นะครับแล้วก็มีชื่ออยู่กันส่วนจาก360,000 90,000ไปให้กับไฟแนนซ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับบังคับคดีบอกกันไว้แค่ส่วนเดียวไปให้ไฟแนนซ์แค่90,000ครับ
ทำใช้วิธีไหนครับท่านวีระครับ
อันนี้ก็คือซื้อจากการขายทอดตลาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับซื้อมาแล้วครับ
ใช่ครับ
อืม ซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะ
ยกราคาสู้กับบริษัทรถยนต์ที่เขามายกแข่งอ่ะ
360,000
อ่า
สิ้นสุดที่360,000ครับ
อันนี้ซื้อโดยการจำนองติดไปใช่ไหม
ติดจำนองครับ
ใช่ครับผม
อืม
ซื้อโดยจำนองติดไปทีนี้ซื้อโดยจำนองติดไปเนี่ย คุณจ่ายเงินหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับแต่วาง เอาวางมัดจำที่ไปประมูลแค่ 3,000 ครับ
วางไว้จำไว้ที่ โอเคแสดงว่าใช้บัตรสวัสดิการซื้อถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แป๊บเดียวครับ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 
เอาอย่างนี้นะ
อืม
ขอความรู้ตรงนี้เลยครับ
ค่ะเรื่องบัตรสวัสดิการ
คำว่าใช้บัตรสวัสดิการซื้อยังไงครับท่านวีระ
เออ
คืออย่างนี้ค่ะคือเนื่องจากว่ากรมบังคับคดีนะคะก็คือต้องการที่จะช่วยเหลือแล้วมันก็เหมือนว่าจะมีนโยบายของรัฐบาลว่า คนที่ประสงค์จะซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดแล้วราคาทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะคุณถนอมคือต้องการให้คนยากจนนะคะมีที่อยู่โดยหลักแล้วพวกนี้ถ้าเวลาเข้าซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ย จะมีขั้นในการวางหลักประกันถ้าเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการนะคะคุณถนอมจะได้รับยกเว้น วางแค่ 3,000 บาท
อืม
แต่ว่าถ้าคน
อืม
ค่ะ
อื่นอาจจะวาง 10,000 หรือว่า 15,000 อันนี้ก็เป็นไปตาม หลักประกันของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่กำหนดไว้ในประกาศขายทอดตลาดของเราอะค่ะ
อันนี้ตอนที่ว่าใครจะไปประมูลใช่ไหมต้องวางหลักประกันอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นบัตรสวัสดิการคนจนเนี่ยก็วางได้แค่
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
3,000 บาทเท่านั้นเองโอ
อืม
3,000 บาท
เค ครับ
ทีนี้นะมันมีวิธีการแต่ว่า ขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ ขอเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
นิพนธ์
ของคุณ เดี๋ยวจะโทรคุยกับคุณช่วงบ่ายนะเพราะว่าเหมือนว่าจะราคาสูงมากน่าจะ
ครับ
อืม
เกิดการแข่งเพื่อที่
อืม
โจทก์ต้องการที่จะให้คุณหักส่วนของคุณไปจ่ายเขา นึกออกไหมคะ
อืม
ครับผม
อืมใช่ใช่ใช่โอ้มันฉลาดเนาะ <laughs>
ค่ะใช่ 90,000 ที่ 90,000
มัน
ไฟแนนซ์ก็
เนี่ย
มี
ฉลาด
ใช่ไหม
คือเขาต้องการดันราคาไงคะคุณถนอม
มากอะนะเออ อ
อืมื
ม
ดันราคาแต่ที่เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วมันจะหารส่วนใช่ไหมคะที่ดินแปลงนี้มีผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหลายคนถูกต้องไหมคะ
ครับ
ใช่ครับมีสี่คนครับพี่น้องสี่คนครับ
สี่คน ก็เอาเฉพาะส่วนของคุณเนี่ยไปชำระเขาส่วนคนอื่นเนี่ยเจ้าพนักงานบังคับคดีเขาก็จะกันไว้ให้กับผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วม แต่ว่าเคส
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้นะคะคุณถนอม ว่างเดี๋ยวโทรมาคุยขอเป็นหลังไมค์นะคะ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ขอเบอร์คุณเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณเข้าใจใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณน่าจะโดนดันราคา จนเกินเหตุ
อืม
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายข้างหลังกันละกันเพราะว่า
ได้ครับได้ครับ
มันมีขั้นตอนหรือว่ามันมีอะไรอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้นิดนึงเพราะว่าคุณน่าจะโด
อืม
อืม
นแกล้งในส่วนของการดันราคาสูงเกินอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื
ค่ะ
เพราะเขา
ครับผม
ม
ต้องการที่จะได้รับชำระหนี้เยอะๆไงคะ
อืมใช่ใช่ทำให้ราคามันสูงขึ้นนะครับจริง
อืม
นะคะ
ๆมันก็ไม่ควรจะสูงขนาดนั้นน่ะโดยเนื้อที่โดยความเป็นจริง
คือถ้าราคาขายโดยจำนองติดไป 360,000 แล้วก็จะต้องไปไถ่หนี้จำนองอีกประมาณเนี้ย ใช่ไหมคะ
อืม
มันก็จะสูงมากที่ดินแปลงเนี้ย เพราะว่าเขารู้ว่าคุณ
ครับ
อืม
ซื้อเองไงคะ มันแล้วเป็นการซื้อโดยการจำนองติดไป โดยหลักแล้วการซื้อโดยการจำนองติดไปมันก็จะต้องคนซื้อหนึ่งแหละ จะต้องจ่ายที่เจ้าพนักงานบังคับคดี
ครับ
สองก็จะต้องไปจ่ายที่ธนาคารแต่เผอิญว่าคุณเป็นเจ้าของทรัพย์เองคุณซื้อเองซื้อเสร็จคุณก็ไปผ่อนต่อกับธนาคารได้คุณยังไม่ต้องโอนก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นชื่อคุณใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเชิญท่านสมเกียรติมาด้วยนะครับท่านสม
นะ
ค่ะ
เกียรติกิมาวหานะครับท่านสมเกียรติครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับสวัสดีครับ
ครับคุยกับท่านผอ.วีราบังคับคดีจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับกำลังให้แนวทางแก้
ค่ะ
อ๋อครับ
ปัญหาลูกหนี้รายนี้เป็นลูกหนี้ธกสอยู่ด้วยนะครับท่านวีราพอถึงที่สุดแล้วเขาก็ต้องเอาเงินมาชำระแล้วเขาก็ไม่มีแหล่งเงินทุนกรณีดังกล่าวนี้เขากำลังจะไปพึ่งธกสแนวเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านวีราครับ
คือมองว่าไม่แน่ใจว่าหนี้ลดเท่าไหร่
ครับ
ว่าหนี้ลดเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่ดินแปลงเนี้ยมันมีผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหลายคนใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วคนที่ซื้อไปก็คือตัวของคุณอะไรนะคะ
คุณนิพ
เป็นหลานครับลูกของ ผู้ค้ำนะครับเป็นหลานที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ
อือฮึ
คนที่ซื้ออืม
เป็นหลาน คือ
อืม
ครับผม
ถ้าเกิดว่าการซื้อขายจากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะคุณถนอม ถ้าซื้อโดยจำนองติดไปเนี่ยจ่ายที่เราเสร็จปุ๊บเราก็จะโอนให้โดยการจำนองติดไป
ครับ
แล้วคนที่ซื้อได้เนี่ย
ครับ
ก็ไปผ่อนกับธนาคารต่อ
ก็แค่ผ่อนต่ออืม
ได้ ใช่ไปผ่อนต่อได้ แต่มองว่าที่ดินแปลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่แน่ใจก็คือ4 ไร่ใช่ไหมคะ
4 ไร่ประมาณ4 ไร่
สี่ไร่เนี่ยมันก็ประมาณ4 3 12ก็ประมาณ ต้องถามธกส.ว่าที่ดินแปลงนี้ประเมินไว้ที่เท่าไหร่อะค่ะ
อืม
เนาะเพราะว่าแต่
ถ้าเขาซื้อติดจำนองเขาก็ไปผ่อนจำนองของเขาซึ่งเขาก็ผ่อนธกสอยู่แล้วถูกไหมครับท่านครับ
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะ
ก็ผ่อนต่อไปผ่อนต่อเพียงแต่ว่าไม่มีเงินก้อนที่จะมาโปะ
อืม
ในส่วน90,000นั้นที่จะต้องจ่ายกับบริษัทรถอ่ะซึ่งอันนี้ถ้าไกล่เกลี่ยเจรจากันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
มัน ใช่คือถ้านี่ถ้า คือบังคับคดีคือจ่าย360,000เลยนะคะไม่ได้จ่าย90,000
จ่ายหมดเลย
ใช่จ่ายหมดเลย
อืม
ซึ่ง360,000เนี่ยมองว่าน่าจะหาเงินลำบากอยู่พอสมควร
อืม
ใช่ครับผมหาไม่ได้เลยครับ
อืม
นั่นแหละคือปัญหาใช่ไหมคะ
ถ้าจะไปกู้ธกส360,000มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่า
มัน ก็ไม่ได้แต่ทีนี้
เออใช่
ก็อย่างที่บอกอะค่ะคุณถนอมก็คือต้องหลังไมค์แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
อืมค่ะได้ค่ะ
เนาะ
คุณนิพนธ์คุณนิพนธ์
ครับผม
คุณนิพนธ์ ผมขอเบอร์เดี๋ยวผมส่งทีมงานส่งข้อมูลให้ท่านวีราของคุณนิพนธ์นะบันทึกรายละเอียดส่งคุณนิพนธ์นะ
ค่ะ อืม
ครับผม
เดี๋ยวท่านจะคุยให้อีกทีหนึ่งนะครับคุณนิพนธ์ครับผมคุยกับคุณตามนี้ก่อนนะสวัสดีครับ
ได้ ขอบคุณ มากเลยครับผม
ค่ะ
เป็น
สวัสดี
ค่ะ
อีกหนึ่งความรู้และขอบคุณท่านวีราด้วยนะครับนะเรื่องบัตร
ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะคุณถนอมคะถ้าคุณถนอมสะดวกนี่คุณถนอมเนี่ยอาจรบกวนว่าคุณถนอมว่างเดี๋ยวจะเล่าเคสอย่างนี้ให้คุณถนอมฟังคุณถนอมจะได้
สวัสดิการแห่งรัฐ ครับ เดี๋ยวผมโทรหาท่านด้วย ได้ครับได้ครับดีครับ
แก้ไขได้
ได้ครับได้ครับท่าน
อืมได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับมันมีนัยยะอยู่ใช่อย่างที่ท่านว่ามันถูกดันขึ้นมาขอบคุณครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ว่า
สวัสดีค่ะ
ครับ ว่าจะพึ่งท่านสมเกียรติก็คงอย่างนี้ท่านสมเกียรติครับ
ครับครับครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับครับผม
ผมถามในเชิงนโยบายแล้วกันนะท่านนะเพราะว่ามันเริ่มจะ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าอันนี้ถ้าผมมองในมิติของความรักหวงว่าชาวบ้านเขาต้องไม่ต้องการจะเสียบ้านเสียที่ดินทำกิน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ทรัพย์นั้นอยู่กับธกสอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วเขาไปโดนเนี่ยส่วนใหญ่โดนหนี้ค้ำประกันนะค้ำประกันซึ่งเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง
ครับ ฮะ
<coughs>
เลยนะท่านเนาะ
ไปค้ำให้เขา
มารู้ตัวอีกทีหนึ่งไอ้เจ้าหนี้เนี่ยก็เปิดไปแล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ อืม
คนกู้เนี่ยเปิดไปแล้วคนซื้อเปิดไปแล้วแต่คนค้ำเนี่ยไม่รู้ตัวอยู่ๆเขาก็มา
ฮะ
อืม
สืบทรัพย์อ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วทรัพย์นั้นก็ติดจำนองธกสอยู่
อ่า ครับ
ทำยังไงดีล่ะอย่างเงี้ยจะไปหาท่านสมเกียรติว่าเอ๊ะธกสจะมาช่วยตรงนี้ได้ไหมอย่าง
ครับ
อืม
ไงในพูดถึงในเชิงนโยบายอะครับท่านครับ
คือในเชิงนโยบายนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกครั้งที่ได้มีกรณีของเรื่องที่ทำกินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะลูกหนี้หรือในฐานะผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับธนาคารเองต้องการสงวนสิทธิ์แล้วก็ต้องการให้ที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะยังดำรงคงไว้จะเห็นว่าของเราเองในการบังคับเนี่ยนะครับเพื่อขายทอดก็ดีบังคับจำนองก็ดีเนี่ยน้อยมากแต่อย่างที่คุณถนอมนำเรียนนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้พอเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งไปค้ำเขาแล้วก็ไอ้นี้ก็จะเป็น
ครับ
เรื่องเป็นราวมาที่หลายต่อหลายครั้งเนี่ยในแง่ของกฎหมายนะครับผู้ค้ำก็จะบอกว่า รู้เท่าไม่ถึงการหรือจะบอกว่าไว้วางใจกันจนเกินเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนโยบายนะครับก็ยังเน้นที่จะสงวนนะครับสิทธิการครอบครองที่ดินเนี่ยไว้ให้กับเกษตรกรเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือทายาทนะครับคุณถนอมครับ
ครับ
ค่ะ
อืมพอจะไปเอาเงินเพิ่มจากธกสได้ไหมมีนโยบายไหมท่านครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าอันนี้ก็คงพูดในแง่นโยบายนะครับแต่ในรายละเอียดคงต้องดูเป็นกรณี
เป็นกรณีกรณีนะอืม
แต่อย่างในแง่นโยบายเนี่ยเราเต็มใจที่จะอำนวยทุนเพื่อไป ได้ที่ดินได้กรรมสิทธิ์กลับมาคืนหรือทายาทต้องการนะครับที่จะนำที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยเราพร้อมนะครับที่จะเป็นแหล่งทุนไม่ว่าจะเป็นทุนของธกส.เองหรือทุนของรัฐบาลของสปกส.นะครับสำนักปลัดกระทรวงเกษตรนี่ก็มีเรื่องพวกนี้ครับที
อืม ครับ ครับ ครับค่รับ
ต้องการให้ที่ดินแปลงดังกล่าวได้ตกถึงทายาทบุตรหลานเกษตรกรนะครับนี่ก็จะเป็นกรอบนโยบายที่ตรงกันกับรัฐครับคุณถนอมครับ
ตอนนี้ปัญหาก็คือว่ากองทุนหมุนเวียนสำนักปลัดเกษตรเนี่ย
อืม
ถ้าหนี้ค้ำประกันเนี่ยกู้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ครับของธกส.
ไม่เข้าเกณฑ์ใช่
คงมีทางออกอยู่หรอกครับแต่ว่าในต้องขอพูดคุยกันในข้อมูลนะในรายละเอียดนะครับแล้วก็จะหาทางช่วยให้
ครับ ครับ
อย่างที่นะครับทุกของบุตรหลานเนี่ยเราก็รู้ว่าโอ้โหที่ดินพวกนี้นะ
อืม
มันเป็นอนาคตมันเป็นชีวิตเขาจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ คงจะต้องหาทางออกช่วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูเคสตัวอย่างคุณนางสิริพรศรีเกตเนี่ยท่านสมเกียรติดูช่วยอยู่นะครับนี่เป็น
อืม ค่ะ
ครับ
เคสหนึ่งซึ่งก็เงินก็ไม่มากแค่20,000กว่าบาทเท่านั้นเอง
ไม่มากครับไม่มากครับ
ใช่ใช่ใช่รักษาบ้านให้เขาได้อยู่ต่อไป
อันนี้ก็ทำให้ คุณนางแกเองก็มีกำลังใจมากขึ้นจริงแล้วเราสถาบันการเงินเนี่ยก็ต้องการอำนวยทุนเพียงแต่เน้นว่าต้องถูกต้องถูกคนถูกวิธีแล้วก็ถูกเวลาถ้าถูกพวกนี้นะสอดคล้องกันเนี่ยนะครับผมว่าเราเองก็ดีรัฐบาลเองก็ดีในแนวนโยบายสอดคล้องตรงกันไงคุณถนอมครับ
อืม ครับ เมื่อกี้มีเรื่องของป้ายุพารายหนึ่งเดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ท่านสมเกียรติเผื่อคือป้ายุพาเนี่
ค่ะ อืม
ครับ
ยคืออันนี้ก็โดนค้ำประกันเหมือนกันนะ
อ๋
ใช่ค่ะญาติ
แล้วก็กรรมสิทธิ์รวมแต่ปรากฏว่า
อเช่นกันนะครับครับ
อืม
ที่ดินเนี่ยก็ไปจำนองอยู่กับธกสแต่ว่า ที่ดินเนี่ยมีชื่ออยู่สมมุติว่ามีชื่ออยู่3ไร่3ราย
ฮะ ครับ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เขา1 ใน 3เอาไปจำนองธกสแต่จำนองแบบ
อืม
ครับ
กันส่วนนะจ๊ะจำนองไม่ใช่กัน
อ๋อ
จำนองแบบเฉพาะส่วนของเขาเนี่ย
เฉพาะส่วนของเขา
อ๋อ
3 รายคนนี้1ไร่คนนี้1ไร่คนนี้2 งานอย่างเงี้ยนะ
ครับ อ่า ฮะ
อืม
เขาจำนองแบบเฉพาะส่วนอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ฮะ จำนอง ครับเฉพาะส่วนครับเฉพาะส่วนครับครับ
ซึ่งพอคนนั้นน่ะถูกไปค้ำประกันเขาและถูกฟ้องบังคับยึดทรัพย์บังคับคดี
ครับ
เขาก็คนที่มีชื่ออยู่ซึ่งเขาไม่เกี่ยว
อืม
เขาก็เลยจะไปขอแบ่งแยกโฉนดออกมาได้อย่างนี้ได้ไหมท่านครับ
ครับ อืม ครับครับ ฮะอันนี้เนี่ยถ้า
อย่างนี้
หลักฐานเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะขอแบ่งแยกเพราะอันนั้นก็ติดจำนองเฉพาะส่วนคงสามารถแยกแยะกันได้ครับว่าภาระผูกพันของลูกหนี้รายหนึ่งที่1
ครับ อืม
ใน 3เนี่ย อีก2 ใน 3เนี่ยบางส่วนอาจจะมาขอแบ่งแยกเพื่อไปโอนกรรมสิทธิ์เพื่อแบ่งให้ลูกให้หลานเนี่ยในแง่นิติกรรมสามารถทำได้ครับครับ
ครับ
อืม
เนี่ยกรณียุพาเพราะเขาจำนองเฉพาะส่วนเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือ
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
เขาก็ไม่เกี่ยวเพราะไม่อย่างนั้น
ครับ
ถ้าไม่แบ่งแยกออกมาเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าถูกยึดไปขายทั้งแปลง
อ๋อครับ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 ฮะเดี๋ยวรบกวนส่งข้อมูลให้นะครับจะได้สอบทานจะได้ให้
นะครับถ้า ครับ
อย่างน้อยคุณป้ายุพาแกก็จะเกิดความสบายใจนะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นทุกข์ที่ทางคุณถนอมได้ช่วยคลายทุกข์ชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องนะครับยินดีครับยินดีครับที่จะตรวจสอบให้ครับ
ครับ ธกส.ท่าเรืออยุธยาครับท่านครับรายนี้เขาไป
ใช่ค่ะ สาขาท่าเรือ
อ๋อ
ยื่นเรื่องไว้กับที่สาขา
ท่าเรืออยุธยาครับครับครับ
เดี๋ยวเราส่งบันทึกรายละเอียดให้ท่านนะเผื่อเพราะว่าทางธกส.
ได้ ครับ
ท่าเรือเนี่ยเขาก็รอ ความเห็นชอบจากสำนักงานใหญ่อยู่นะครับ
ข้อมูลจาก ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ป้าถ้าธกส.เอาโฉนดให้เขาไปแบ่งแยกได้มันก็จบนะเพราะว่าทนายความเขาก็เข้าใจแล้วว่า
ฮะฮะ ฮะ
อืม
เขาก็จะยึดเฉพาะส่วนเหมือนกันนะท่านนะ
ค่ะ
ครับครับครับท่านครับครับด้วยความยินดีครับท่านครับ
โอเค ครับ รบกวนครับท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 ด้วยความยินดีครับกราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับท่านครับ